การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดตัวโครงการ TAT Connex เครื่องมือทำการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์เจาะตลาดท่องเที่ยวไทยผนึกกำลังพันธมิตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งผู้ประกอบการธุรกิจและอินฟลูเอนเซอร์ทำการตลาดแบบ 360 องศา พร้อมกับจัดกิจกรรมเชิญเครือข่ายผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและอินฟลูเอนเซอร์กว่า 140 ราย ร่วมเสวนาและอบรมการใช้แพลตฟอร์มที่โรงแรมเดอะสลินริเวอร์ไซด์กรุงเทพครับ
สำหรับในส่วนของโครงการ TAT Connex เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะด้วยแสนยานุภาพของ การตลาดที่เราเรียกว่า Influencer Marketing หรือการตลาดที่ใช้ผู้ส่งอิทธิพลบนโลกออนไลน์เนี่ยมาเป็นส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมการขายให้กับประเทศไทย เพราะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการนำรายได้เข้าประเทศ การรักษาฐานลูกค้าเดิม การเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ การขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของแพลตฟอร์ม TAT Connex เนี่ยค่ะจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมทำแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะเป็น matchmaker ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทุกๆประเภทนะคะ มาพบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช่ มาพบกับ content creator ที่ใช่ เราได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะคะ ในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ใช่ในการที่จะไปกระจายผลภาพลักษณ์ต่างๆ ให้กับสินค้าบริการของตน ซึ่งแน่นอนค่ะ เมื่อความประทับใจนั้นเกิดขึ้น สิ่งที่ได้ก็คืออานิสงส์ภาพใหญ่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะนั้นในตัว TAT Connex ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ 15 สิงหาคม ตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมากกว่า 300 รายแล้วนะคะที่สมัครเข้ามา และในส่วนของ Influencer Content Creator หรือ KOL เนี่ยตอนนี้ก็มากกว่า 300 แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะสื่อมวลชนนะคะ เราสามารถที่จะเข้าทางเว็บไซต์นะคะ TAT Connex หรือแอปพลิเคชันทั้ง iOS นะคะ ทั้ง Android ได้เลยนะคะ TAT Connex มาสมัครกันเยอะๆ แล้วสิ่งที่ททท.จะนำไปขยายผลต่อก็คือว่าในการทำการตลาดในต่างประเทศ เรามีสำนักงานสาขา 29 แห่ง เราก็จะเอาในส่วน Content Creator KOL ต่างๆ เหล่านี้แหละค่ะ ไปเจอกับ Frontliner แล้วก็ผู้ขายในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
เห็นว่างานเปิดตัวในวันนี้ยังได้มีการจัดงานเสวนาด้วยอยากให้พูดถึงตัวเสวนา
ค่ะ ในส่วนของการเสวนานะคะ เราก็มีการเสวนาโดยเอาผู้ทรงอิทธิพลทางด้านของความคิดนะคะ หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมา นำเสนอมุมมองแล้วก็ความสำคัญว่าในส่วนของการต่อขยายการเชื่อมเกี่ยวเนี่ยทำได้อย่างไรบ้าง และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนความสำคัญของอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเราก็มีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ มาช่วยเพิ่มและขยายในส่วนขององค์ประกอบความสำคัญ และที่สำคัญแล้วก็มีกูรูนะคะผู้ที่อยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมาเปิดมุมมองในแง่ของการใช้เทคโนโลยีประกอบกับ Data และในส่วนของการ ใช้ในเรื่องของการตลาดผ่าน Influencer Marketing ที่วันนี้นะคะผู้ประกอบการก็จะได้เห็นว่าและมันมีความสำคัญและมันช่วยอย่างไรได้บ้าง และในส่วนของ TAT Connex เองนะคะต้องบอกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้คิดมูลค่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือเป็น free of charge ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆกิจกรรมหรือในทุกๆ business matching ที่เกิดขึ้นใน TAT Connex เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อตรงระหว่างผู้ประกอบการ แล้วก็ทางด้านของ Content Creator ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่เกิดขึ้นค่ะ
สำหรับตัวTAT Connex เองอะค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android มือถือยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ เราเข้าไปที่ TAT Connex นะคะ ตรงเลยนะคะ ก็ที่ Android และก็ในส่วนของตัว ทั้ง Android และ iOS ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มค่ะ แล้วก็เข้าไปกรอกง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโซเชียลมีเดียเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นเราก็กรอกรายละเอียดตามที่ทางแพลตฟอร์มได้ขอให้ลงทะเบียนซึ่งง่ายมากค่ะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะไปขยายความเชื่อมต่อให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ
คาดหวังกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนบ้าง
ค่ะ ในส่วนของเฟสแรกนะคะ เราก็คิดว่าในส่วนของเฟสแรกเองที่เราเปิดตัว TAT Connex ในปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าในส่วนของ Business Matching ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะสร้างมูลค่าทางด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 300 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนว่าผลการดำเนินงานในช่วง quarter แรกเนี่ยก็เราก็จะดูว่าแล้ว lesson learn หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรที่จะเป็น pain point หรืออะไรที่เป็นจุดที่จะต่อเชื่อมขยายให้ TAT Connex เนี่ยมันสร้างคุณูปการให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราก็จะไปเสริมตรงนั้น แต่ในส่วนของเฟสแรกที่เราเริ่มเปิดดำเนินการในช่วง 3-4 เดือน หรือใน quarter ของปีนี้เนี่ยก็คิดว่าการสร้างมูลค่าในด้านของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็ให้กับ Content Creator เองเนี่ยหรือ Influencer เองเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาทค่ะ ก็แน่นอนนะคะในส่วนของการกระตุ้นการตลาดการท่องเที่ยวเนี่ย รัฐบาลให้โจทย์ชัดเจนนะคะว่าเราจะขายประเทศไทยแบบ 365 วัน นั่นหมายความว่าเป็น Tourism all year round และเราจะขายทั้งตลาดระยะใกล้และตลาดระยะไกลรวมถึงการกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวในประเทศ ดังนั้นเนี่ยเป้าหมาย KPI ที่รัฐบาลให้ไว้เนี่ยที่ 36.7 ล้าน แล้วก็ในส่วนของรายได้เนี่ย3ล้านถึง 3.5 ล้านล้านเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมกับกิจกรรมการตลาดต่างๆ ในช่วงของ กิจกรรมจริงๆแล้วในช่วงเดือนที่เขาเรียกว่าเดือนนอกฤดูการท่องเที่ยวก็คือในช่วงนี้ช่วง Green Season เนี่ยนะคะเราก็มีได้การสนับสนุนจากรัฐบาลในส่วนของการดำเนินงาน Quick Win หนึ่งก็คือว่าตอนนี้เราทำ Joint Promotion กับ OTA ชื่อดังทั่วโลกประมาณ 9 แห่ง เป็น OTA ต่างชาติ 7 แห่งและ OTA ในประเทศอีก 2 แห่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการเปิดให้ มีการจองเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เดือนตอนนี้เราเริ่มแล้วนะคะ สิงหากันยาตุลาใช้ได้จนถึงเดือนตุลาตรงนี้เราก็คิดว่าในส่วนของการกระตุ้นการเดินทางนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้ไม่ต่ำกว่า 200,000 คนแน่นอน อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการทำอย่างไรให้นักท่องเที่ยวทั่วไทยและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เห็นว่าเมืองไทยไม่หลับไหล เพราะฉะนั้นเนี่ย even แม้กระทั่งในช่วง Green Season เราก็มีการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าเสน่ห์ไทย เสน่ห์ไทยเนี่ยก็คือเป็นการแสดงอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีสินค้าบริการของประเทศไทยในแต่ละภูมิภาค ซึ่งเสน่ห์ไทยเนี่ยเราก็จะเริ่มจัดในช่วงเดือนกันยานะคะใน 5 ภูมิภาค ก็คิดว่าการกระตุ้นในแต่ละพื้นที่เนี่ยจะไม่ต่ำกว่า 250,000 คนในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ยังให้ความสำคัญกับตลาดระยะใกล้ที่มีอิทธิที่ถือว่าเป็นตลาดศักยภาพ เช่นตลาดจีน ในเดือนกันยานี้นะคะ เราจะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับการเปิดตัวหนีห่าวมันที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมทางการตลาดจะเป็น Boss Live หรือไลฟ์ขายของก็คือในส่วนของกิจกรรมการตลาดทางด้านของการท่องเที่ยวให้กับตลาดจีน รวมถึงการ ทำงานร่วมกับสายการบิน Joint Promotion เปิดเมืองรองในประเทศจีน เพื่อนำนักท่องเที่ยวจากทั้งไทยไปจีนและจากทั้งจีนมาเมืองไทย ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมาก ตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือในส่วนของตลาดที่เรียกว่าเป็น Overland ก็คือมาเลเซีย ตอนนี้นะคะเราได้มีการเจรจาในการที่จะเปิดสายการบิน วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีสายการบินจากมาเลเซียเนี่ยบินเข้าเชียงใหม่ อันนี้เป็นการเปิด destination ใหม่ มาเลเซีย cross border เข้ามาที่สงขลาหาดใหญ่ไปที่กระบี่ภูเก็ตสตูลตรังพวกนี้เราทำแล้ว แต่เราต้องการให้มาไกลกว่านั้น ก็คือมีการเปิดเส้นทางการบินนะคะจากมาเลเซียไปที่เชียงใหม่ อันนี้เป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรากระตุ้นในช่วงนี้ และที่สำคัญนะคะ ตอนช่วงนี้เองเนี่ยเราก็มีการจัดกิจกรรมทั้งเรื่องของอาหาร เรื่องของสปอร์ต แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ ในช่วงปลายปีที่เรียกว่า Thailand Winter Festival นะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวา ตอนนี้รัฐบาลและก็ทางททท.เองกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่ มหาสงกรานต์ที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาในเดือนเมษาที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของ จังหวัดในหลาย ๆ จังหวัด ปีนี้เราจะได้เห็นมหาลอยกระทง festival ที่จะเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ทั้งในกรุงเทพเชียงใหม่และอีกหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็ในส่วนของงานเขาดาวก็เช่นเดียวกันค่ะ งานเขาดาวปีนี้ก็จะเป็นงานเขาดาวที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราจะต้องไปสอดรับกับตัวปีหน้าของการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่เรียกว่า Thailand Grand Tourism Year ค่ะ ซึ่งก็คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เราก็คิดว่าน่าจะได้เป็นไปตามเป้าที่เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ 36.7 ล้านคน ตอนนี้นะถึงปัจจุบันนะคะ วันที่ 1 มกราจนถึงวันที่ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันที่ 14 สิงหาเรามีนักท่องเที่ยวแตะที่ 22 ล้านคนแล้วค่ะ เรื่องของความปลอดภัยคือหัวใจของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็น lesson learn ต่างๆ และว่า เราต้องมีการบริหารจัดการอย่างไร เมื่อบางพื้นที่มีนักท่องเที่ยวที่หนาแน่น หรือแออัดเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยต้องมีการดูแลมีการบริหารจัดการอย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นหน่วยงานความมั่นคงตอนนี้ก็ได้มีการทำงานคู่ขนานกับทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในทุกพื้นที่นะคะ มีการตรวจตราหรือแม้แต่กระทั่งตำรวจท่องเที่ยวก็มีสายตรงสายด่วน 1155 นะคะของททท.เองก็ 1672 ตอนนี้เรากระจายลงทุกพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว